ฟ้าตอนนี้พี่อ่ะมันมากกว่าคำว่ารักไปแล้ว รู้ลูกสาวผมไหมพอรู้ว่า18 19น้องจะต้องผ่าตัดดวงตานะ
ค่ะแต่จะเห็น แม่แม่โดยเฉพาะแม่ทุกคนเลย
ผมภาวนาตอนนี้
อันนี้หยิกขาแม่
ขอ ให้ลูกผมเห็น จะได้มาขอบคุณจะได้ฝึกเขาอ่านหนังสือให้มาอ่านคอมเมนต์ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้น้องตั้งแต่ที่แรกเลย2-3 วันนี้เห็นลูกสาวแข็งแรงเนี่ยเราก็ดีใจว่าก็อยากให้ถึงวันที่18 19เร็วๆลุ้นกันว่า
ทีนี้จะมาขอบคุณแม่
ลูกผมอะจะเห็นไหมแต่ภาวนาให้เขามองเห็นเถอะขอให้เห็นได้เดินได้
ลุกเลยลุกลุกลุก
เหมือนจะลุกเลย
ทำงานทำการไม่ได้ผมไม่ได้สนใจเพราะผมเลี้ยงลูกผมได้
ทุเจ้าสวยๆก่อนทุเจ้าแม่พี่นี่ทุเจ้าทุกคนก่อน
ผมไม่ได้คาดหวังว่า ลูกผมต้องทำงานทำการได้
พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวเพิ่งเล่นเหนื่อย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 
ตอนนี้ผมแค่คาดหวังให้ลูกผมเนี่ย เห็นได้มาขอบคุณทุกคนที่เมตตาลูกผม
ทำไมหนูพ่อใจร้ายกับหนูจังเลยอะ
เมื่อวานตั้งแต่รู้หนูก็ร้องไห้ตลอดอะ
หนูจะอยู่ยังไงลูก ฮะ ย่า หนูจะอยู่ยังไงอะหนูไม่เห็นอะไรเลยอะ แต่ถ้าไม่มีพ่อหนูจะอยู่ยังไงเนี่ย แต่ถ้าพ่อกับแม่ตายก่อนหนูหนูจะอยู่ยังไงลูกเนี่ย หนูต้องตายก่อนพ่อนะถ้าพ่อตายก่อนหนูหนูอยู่ลำบากแน่ พ่อจะดูแลหนูให้ดีที่สุดนะลูกนะ
ยังคงเป็นเรื่องราวที่เห็นแล้วเหมือนถูกบีบหัวใจไปตามๆกันค่ะท่านผู้ชมสำหรับเรื่องราวของน้องกอหญ้าที่ล่าสุดนะคะผลวินิจฉัยจากคุณหมอยืนยันชัดเจนค่ะว่าน้องกอหญ้าตาบอดโดยสมบูรณ์แบบแล้วทั้งสองข้างแม้จะพอมีหนทางรักษาค่ะแต่ความหวังก็ริบหรี่เหลือเกินและเสี่ยงเกินไปนะคะเพราะอาจจะทำให้ชีวิตของน้องกอหญ้ายิ่งสั้นลงเมื่อวานนี้ค่ะท่านผู้ชมคุณน้ำฟ้านะคะภรรยาของหมอปลามือปราบสัมภเวสีค่ะได้เผยเรื่องราวของน้องกอหญ้าเด็กหญิงวัย8เดือนนะคะที่ต้องทรมานเหมือนตกนรกทั้งเป็นค่ะจากการที่ถูกคนใจร้ายนะคะเอาน้ำกรดมาราดได้เผยถึงเรื่องนี้ทั้งน้ำตาค่ะขณะที่หมอปลานะคะหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจไปช่วยชาวบ้านหลังจากที่ทราบข่าวค่ะก็ถึงกับน้ำตาไหลพรากไปด้วยด้วยความเสียอกเสียใจเพราะเจ้าตัวค่ะคาดหวังเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะคะว่าน้องกอหญ้าจะสามารถกลับมามองเห็นได้อีกครั้งซึ่งหากใครค่ะที่ได้ติดตามข่าวของน้องกอหญ้ามาก่อนนะคะก็จะทราบดีค่ะว่าเป็นเวลา2เดือนกว่าแล้วนะคะที่ทางหมอปลามือปราบสัมภเวสีและภรรยาสุดสวยอย่างคุณน้ำฟ้าค่ะได้รับน้องกอหญ้ามาดูแลด้วยความเมตตาและความรักเหมือนลูกแท้ๆพร้อมกับให้ใช้นามสกุลเพชรขาวของหมอปลาด้วยนะคะจากกรณีของสาวเมียนมาค่ะท่านผู้ชมค่ะที่ถูกเมียเก่าของสามี บุกสาดน้ำกรดนะคะจนหน้าเละแล้วก็เสียโฉมค่ะซึ่งน้องกอหญ้าอายุ 8 เดือนนะคะโดนราดน้ำกรดไปด้วยจนร่างกายของน้องต้องทรมานเหมือนตกนรกทั้งเป็นค่ะซึ่งทางด้านของคุณกันจอมพลังนะคะก็ได้เข้าไปช่วยค่ะพามาอยู่กับหมอปลานะคะที่จังหวัดเพชรบุรีตามที่ TOP DARA ได้เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้นั่นเองซึ่งนับตั้งแต่วันแรกค่ะที่รับกอหญ้ามาดูแลนะคะหลังจากวันนั้นทางหมอปลาและภรรยาค่ะก็ยังคอยดูแลน้องตลอด 24 ชั่วโมงนะคะเนื่องจากน้องกอหญ้าตายังมองไม่เห็นนะคะแล้วก็ถูกเจาะที่คอค่ะไม่สามารถคลานเหมือนเด็กคนอื่นได้ต้องนอนหงายนะคะเพราะว่าหายใจทางคอค่ะและให้อาหารทางสายยางเท่านั้นซึ่งที่ผ่านมาทั้งคู่นะคะก็เป็นคนที่พาน้องกอหญ้าไปหาหมอค่ะรักษาตัวกับคุณหมอที่โรงพยาบาลนอกจากนี้ยังมีอีกหลายคลิปเลยนะคะที่หมอปลาค่ะได้เผยถึงความรู้สึกของตนเองว่าแต่ละวันค่ะดูแลน้องยากมากถามว่าเป็นภาระหรือไม่ต้องบอกว่าถึงจะเป็นภาระก็เป็นภาระที่มีความสุขที่สุดที่ได้เลี้ยงดูกอหญ้าต่อมาในวันที่ 5 มิถุนายนค่ะหมอปลานะคะก็ได้ไลฟ์สดขณะที่อยู่กับคุณน้ำฟ้าและน้องกอหญ้าค่ะซึ่งเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะหยอกเล่นกันจากนั้นหมอปลาค่ะก็ได้อัปเดตนะคะว่าวันที่ 18-19 มิถุนายนนี้น้องกอหญ้ามีนัดกับคุณหมอนะคะเรื่องการรักษาดวงตาและในไลฟ์นั้นค่ะหมอปลาค่อนข้างที่จะพูดด้วยความคาดหวังนะคะว่าน้องกอหญ้าจะได้มีโอกาสมองเห็นค่ะโดยยังบอกด้วยนะคะว่าช่วงนี้ค่ะน้องกอหญ้าแข็งแรงนะคะเป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะว่าต้องเตรียมผ่าตัดนะคะซึ่งหากน้องกอหญ้ามองเห็นค่ะจะให้ลูกสาวหัดอ่านหนังสือหัดอ่านคอมเมนต์แฟนคลับนะคะเพื่อขอบคุณภาวนาให้มองเห็นจริงๆถึงแม้ว่าจะเดินไม่ได้ทำงานไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้คาดหวังตรงนั้นเพราะเชื่อว่าแม้กอหญ้าจะทำงานไม่ได้ตนสามารถเลี้ยงดูได้แต่ขอแค่ให้ลูกมองเห็นก็พออีกทั้งยังได้เปิดใจอีกนะคะว่าตอนนี้ความรู้สึกของตนมันเกินกว่าคำว่ารักเด็กคนนี้ไปแล้ว
ถ้าเขาไม่ติดตรงนี้นะผมว่าเขาคานไปแล้ว เขาอยากคานเขาอยากลุกตรงนี้
เล่นแบบ
ดีใจมากเพราะว่า มันเป็นนิมิตหมายที่ดีด้วยที่ลูกสาวเราแข็งแรงขึ้นอ่ะ เพราะว่ารู้ไหม เขาจะต้องมีการ
สวัสดีค่ะทุกคน
ผ่าตัดดวงตา18กับ19นี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ
ดูลูกสาวผมไหมพอรู้ว่า18 19น้องจะต้องผ่าตัดดวงตานะ
ค่ะแต่จะเห็นแม่แม่โดยเฉพาะแม่ทุกคนเลย
ผมภาวนาตอนนี้
แต่อันนี้หยิกขาแม่ดิ
ขอ ให้ลูกผมเห็น
ตาตูตา
จะได้มาขอบคุณจะได้ฝึกเขาอ่านหนังสือให้มาอ่านคอมเมนต์ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้น้องตั้งแต่ที่แรกเลยจะให้มาอ่านแพงเกตีด้วยแต่2-3
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
วันนี้เห็นลูกสาวแข็งแรงเนี่ยเราก็ดีใจว่าก็อยากให้ถึงวันที่18 19เร็วๆลุ้นกันว่า
ทีนี้จะมาขอบคุณแม่แม่
ลูกผมอ่ะจะอยู่ไหมแต่ภาวนาให้เขามองเห็นเถอะ
ลุกเลยลุกลุกลุก เดี๋ยวดูไปกันเดี๋ยวดู
ขอให้เห็นได้เดินได้
เหมือนจะลุกเลย
ทำงานทำการไม่ได้ผมไม่ได้สนใจเพราะผมเลี้ยงลูกผมได้ฟ้าตอนนี้พี่อ่ะมันมากกว่าคำว่ารักไปแล้วเขาทำอะไรไม่ได้ ผมไม่ได้ซีเรียสเพราะผมเชื่อว่า ผมกับเมียผมเนี่ย
ไม่รู้จัก
เหนื่อยเหนื่อยคนเรา
สามารถเลี้ยง
ไม่รู้จัก
จะเหนื่อย
เขาได้
ดูแม่รู้ทุจ้าสวยๆก่อนทุจ้าแม่พี่นี้ทุจ้าทุกคนก่อน
ผมไม่ได้คาดหวังว่า ลูกผมต้องทำงานทำการได้
พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวเพิ่งเล่นเหนื่อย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 
ตอนนี้ผมแค่คาดหวังให้ลูกผมเนี่ย เห็นได้มาขอบคุณทุกคนที่เมตตาลูกผม
ต่อมาค่ะท่านผู้ชมในวันที่ 18 มิถุนายนนะคะหมอปลาก็ได้ไลฟ์สดอีกครั้งค่ะระหว่างที่นั่งรถอยู่นะคะพร้อมกับมีน้องกอหญ้าค่ะนอนอยู่บนตักนะคะโดยในไลฟ์ค่ะได้บอกว่ากำลังจะไปส่งกอหญ้าไปหาคุณหมอที่ศิริราชพร้อมกับอวดนะคะว่าน้องกอหญ้าค่ะไม่ยอมหนุนตักใครเลยนะคะแม้กระทั่งแต่คุณฟ้าค่ะเพราะว่าอยากจะหนุนตักพ่อหมอปลาคนเดียว
วันนี้กำลังพาลูกสาวคนเก่ง
ค่ะ
ของหมอปลากับน้ำฟ้าเนี่ย ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลศิริราช
ค่ะแล้ว
ปรากฏว่าตื่นเช้า ต้องให้เกตีให้ป้าเจี๊ยบ อาบน้ำให้
ค่ะ
นะ ตอนที่อาบน้ำน่ะรู้สึกว่าเขายังง่วงเขายังหลับตานะฟ้าคนเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
พอขึ้นรถปั๊บ เขาบอกว่าอยากนอนตักพ่อ
เอ้าเมื่อกี้ก็พูดงั้นเลยเนาะ
ก็ถามว่าทำไมไม่นอนตักแม่ฟ้าล่ะ
อืม
บอกว่าตักแม่ฟ้าอบอุ่นสู้ตักพ่อไม่ได้
อื
นี่ลูกบอกพ่อแบบนี้เลยนะ
ม เขาพูดกันเองเลยใช่ไหม
เขาพูดบอกพ่อเลยนะหนู
อ๋อ
พูดด้วยน้ำตาจะไหล
รักพ่อมากกลางคืนนอนจับมือกันยังไม่พออีกเหรอ
โอ้รักพ่อ อุ้ยกลางคืน
อ่าฮะ
แม่ชอบนอนไปกกคนเดียว
มีการบอกว่าอย่าทำตัวน่ารังเกียจ
กลางคืนจะเล่าให้ฟังเวลาผมเผลอหลับปั๊บเขาจะเอากอหญ้าไปนอนบนหน้าอกเขา ไม่ได้ครับไม่ได้
ทะเลาะกัน
คนละครึ่งนะ
ค่ะ
ต้องคนละครึ่งมือคนละข้างไม่ใช่มาขอคนเดียวไม่ยอม
โอเค
ต่อมาทางด้านของคุณฟ้านะคะก็ได้เผยคลิปของน้องกอหญ้าค่ะในวันเดียวกันนะคะระบุแคปชั่นว่าพรุ่งนี้กอหญ้าจะมองเห็นแล้วนะโดยในคลิปนะคะคุณน้ำฟ้ามีน้ำเสียงที่ค่อนข้างดีใจนะคะเผยพูดด้วยความคาดหวังค่ะว่าพรุ่งนี้จะได้รู้ว่ากอหญ้าจะมองเห็นหรือไม่ถ้ามองเห็นกอหญ้าอยากเห็นใครเป็นคนแรกอยากจะดูการ์ตูนเรื่องอะไรและอีกหลายความรู้สึกตื่นเต้นที่ได้คุยกับเด็กน้อย
พรุ่งนี้หนูจะผ่าแล้วนะคะขอบคุณพ่อกันไงขอบคุณคุณกันจอมพลังขอบคุณทีมงานคุณกันทุกคนขอบคุณพ่อหมอปลา ขอบคุณทุกๆคนพ่อแม่แม่และแม่ค้าวังหลังที่นี่ที่เมตตาหนูด้วยนะคะแม่ค้าวังหลังที่ศรีราชขอบคุณมากเลยสิ่งแรกที่หนูมองเห็นหนูอยากเห็นหน้าใครคนแรกไม่เอาไม่เอาไม่อยากเห็นอยากเห็นไหมลูก หนูอยากมองเห็นไหมลูกอยากเห็นโลกใบนี้ไหมการ์ตูนเรื่องแรกที่หนูอยากดูหนูอยากดูหนังดูการ์ตูนเรื่องอะไรคะลูก ชอบอะไรอ่ะจริงดิชอบเรื่องนั้นเหรอเหมือนแม่เลยเรื่องไม่ชอบไหมไม่เอาได้ตายก็จริงนะจริงไหมลูกจริงอ่ะไม่จริง พรุ่งนี้ก็จะรู้ว่าน้องจะมองเห็นหรือไม่เห็นแล้วก็วันที่27แขนขาที่เป็นปีกอะว่าน้องจะ ลงยาอีกทีนึงอะ จะผ่าไหวไหมถ้าไม่ไหวคือต้องผ่าอีกเดือนหน้าคือต้องผ่าไปเรื่อย
ต่อมาในวันที่ 19 มิถุนายนค่ะ คุณน้ำฟ้านะคะ ก็ได้ทำการไลฟ์สดค่ะกับน้องกอหญ้าที่เพิ่งจะออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ โดยระบุแคปชั่นเศร้าว่ากอหญ้าแค่มีหนูให้พวกเรารักก็พอมองไม่เห็นก็ช่างมันลูกรัก พร้อมกับใส่อีโมจิร้องไห้หนักมากเลยนะคะ โดยในไลฟ์ค่ะคุณน้ำฟ้าก็มีอาการซึมนะคะ พูดอะไรไม่ออกเพราะว่าจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลา จากนั้นก็ได้พยายามเผยผลการวินิจฉัยนะคะ จากที่คุณหมอบอกทั้งน้ำตาค่ะว่าน้องกอหญ้าไม่มีโอกาสมองเห็นอีกแล้วตนหลงนึกเข้าใจมาตลอดนะคะว่าที่ผ่านมากอหญ้าชอบมองตาชอบจ้องหน้านะคะ เพราะว่าเขามองเห็นแต่ว่าที่จริงๆเนี่ยไม่ใช่ เขาใช้หัวใจสัมผัสล้วนๆ เป็นความรู้สึกที่โคตรเจ็บ พร้อมกับลั่นนะคะว่าถ้าแบ่งชีวิตกันได้พร้อมยกให้เลย เพราะว่ารักเหลือเกิน
หนูจะพูดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะเรื่องวันนี้ ถ้าน้อง มองไม่เห็นพวกเราจะรักน้องต่อไปไหม
คือตอนเนี้ยน้องไปหาหมอมาแล้ว เรื่องสายตาน้องก็คือ บอดสองข้างเลย ทีแรกเราก็หวังว่าข้างที่น้องเปิดอะตาเปิดกว้างอะหมอจะทำให้น้องกลับมามองเห็นได้ ก็คือวันนี้ไปดูมาแล้วว่า
เดินก่อน
หมอบอกว่าน้องสูญสิ้นการมองเห็นโดยสมบูรณ์แบบ
แต่ทุกคนงงนะที่เวลาคุยกับดิฉันน่ะน้องทำท่าเหมือนมองหน้า แล้วเราไม่รู้เขาต้องเห็นหน้าฉันมันถึงได้จับว่าเนี่ยหน้าแม่ปากจมูกตา แล้ว แบบ
เจี๊ยบถือ
แสดงว่า
ไม่ไหว เจี๊ยบถือ
เขาอะใช้หัวใจอะ สัมผัสพวกเราข้างซ้ายน้องอะสนิทไปเลยส่วนข้างขวา มันก็เหลืออยู่ไม่ถึง 10% มันได้แต่แบบ น้องเห็นได้แสงแต่ระบบจอภาพมันเสียไปหมดเลย
ระบบจอภาพน้องบอกว่าระบบจอภาพน้องเสียหมดแล้ว
เพราะตอนนี้น้องเป็นตาแบบเป็นโรคตาขี้เกียจไปแล้วเพราะว่าไม่ได้ทำกายภาพได้ลืมหลายๆอย่างหลายสิ่งอย่างตรงนั้นแล้วก็
การหยอดตาผิดพลาด มาตั้งแต่แรก
แล้วคือน้องตอนนี้แต่น้องก็ยังมีความร่าเริงแล้วก็
เราไม่ได้กายภาพน้อง ใช่
แต่ถ้าจะรักษาคือเปลี่ยนแก้วตาที่ว่ามันที่เราเห็นเหมือนมีอะไรเป็นสีขาวเป็นตาขุ่นอยู่ตรงนั้นน่ะเปลี่ยนได้คือแก้วตาแต่ภาพอาจจะเสียถึงถ้าเปลี่ยนแก้วตาคุณหมอก็รู้ว่า
คือจอประสาทตาน้องเสียไปแล้ว
ให้มาให้คุยดีเพราะว่า มันต้องดมยาสลบทุกอาทิตย์
เสี่ยง ใช่ทุกครั้งที่ดู
แล้วมันก็จะทำให้น้องอายุสั้นไปเรื่อยๆ
แล้วมันเป็นการเสี่ยงมาก เสี่ยง
จากที่น้องก็ไม่รู้อายุจะถึงแค่ไหนแต่ว่าจะทำให้น้องที่เป็น อายุสั้นลงไปเรื่อยๆแล้วก็ แต่ถึงยังไงก็เคยบอกหมอปลาถึงบอกเขาก่อนแล้วเคยฝันก่อนคืนว่า เขาเดินหลับตาหาเราทั้งบ้านอะที่ฝันเลยถามหมอปลาว่า พี่คะ ถ้าน้องอะเป็นอย่างนี้มองไม่เห็นน่ะ พี่จะรักเขาไหมแต่หนูรักเขานะ มองไม่เห็นเลยอะคุณแม่รักหนู หนูไม่รู้เขาเป็นใคร แต่เมื่อกี้ฟื้นที่ของหนู คนทำแม่งใจร้ายมากอะแล้วแบบด้วยเรื่องของผู้ใหญ่ไปเคลียร์กันเองแต่ เขาไม่เกี่ยว หนูน่าร้องไห้ตั้งแต่หมอพูดจนถึงเดี๋ยวนี้ยังไม่หยุดเลย แล้วหมอปลา ก็ร้องไห้ทุกคนร้องไห้กันหมด หลงดีใจมาก เขาหันมามองเวลาหนูคุยเขาอะ เข้าใจว่าเขาพยายามจะมองให้เห็นเปล่าเขารักโคตรเจ็บแบบ แล้วตรงนี้ของเขาอะที่เขาบวมปูดเนี่ย อันเนี้ย ต้องฉีดสลายทุกเดือน3 ครั้งติดกันดูว่ามันจะยุบไปไหมเพราะว่า หนู เขาไม่ได้ทำอะไรให้เลยเนี่ย แม่รักหนูเหลือเกินลูก ใครไม่รักหนูแต่แม่รักเขาชอบมองตาหนูเข้าใจไปเองว่าเขาแบบชอบจ้องตาชอบหน้า เขาพยายามสัมผัสใช้หัวใจสัมผัสหนูล้วนๆเลย หนูเจ็บปวดตรงไหนหนูก็พูดไม่ได้ ตรงนี้เขาเจ็บนะ ที่เขาเก่งขึ้นมา รู้ไหมว่าหมอสั่งยาระงับความเจ็บปวด ขอโทษทุกคนจริงวันนี้หนูโคตร หนูก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ยังเสียใจร้องไห้ไปมันก็ไม่ได้เข้มแข็งได้ทุกวันนะ ถ้ามันแบ่งชีวิตกันได้หนูยอมยกให้เขา พูดกันไม่ได้ยังมองไม่เห็นจริงแต่เขาใช้หัวใจล้วนๆที่เล่นให้พวกเราดูที่เต้น ที่มองหน้าแล้วทำมันคุยกับหนูแล้วทำปากแบบเขา ไม่เห็นอะไรเลย จะมองเห็นไหมมันก็คือความคาดหวังของเรา
ต่อมาค่ะหลังจากที่คุณน้ำฟ้านะคะพอจะทำใจได้บ้างนะคะเจ้าตัวก็ได้ไลฟ์ค่ะตอบคำถามคนที่เข้ามาถามค่ะว่าน้องกอหญ้าผ่าตัดตาแล้วทำไมยังมองไม่เห็นโดยคุณน้ำฟ้านะคะอธิบายว่าหมอตรวจแล้วก็สำรวจก่อนที่จะทำการผ่าตัดทำทุกอย่างละเอียดมากแต่ตรวจแล้วตาข้างหนึ่งเห็นแค่เป็นแสง 10% แถมเป็นต้ออีกข้างสูญเสียการมองเห็นโดยสมบูรณ์จอประสาทตาโดนทำลายหมดแล้วหมอช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
ผ่าตัดตา
บางคนมาถามว่าน้องโดนอะไร
ทำไมมองไม่เห็นคะสอบถาม
น้องโดนอะไรมาคะ
น้อง
คือน้องนะ
เขาต้องตรวจและสำรวจตาก่อนว่าน้องอ่ะผ่าตัดแล้วน้องจะเป็นยังไงบ้าง คือ
ตรวจแล้ว
ทุกอย่างวันนี้ตรวจละเอียดมาก ไม่ว่าจะเจาะเลือดสแกนทุกสิ่งทุกอย่างหรือใช้กล้องส่องอาจารย์หมอทำทุกอย่างเทคนิคทุกอย่างซึ่งตอนนั้นก็คือทำไปแล้วรอบที่การกรีดให้มองเห็นยิ่งขึ้นแต่ก็คือยังลุ้นก็คือที่ว่าลุ้นก็กลับมาลุ้นเที่ยวนี้ ของข้างเนี้ยอาจจะไม่ถึง 10% แล้วน้องดันมีต้อหินอีก ส่วนข้างเนี้ย สูญเสียการมองเห็นแล้ว
น้องสูญเสียการมองเห็น จอประสาทตาสูญเสียหมดแล้ว
โดนทำลายหมดแล้ว
คือตอนนี้น้อง
จากการที่โดนทำลายแล้วก็ ส่วนข้างเนี้ย
คือน้องตามองไม่เห็นแบบสมบูรณ์แบบแล้ว
เห็นแค่
ถ้า
เป็นแสง
เห็นเป็นแสงแค่ 10% ใน
ประมาณ 10% เจอแสงแดด
ใช่การเปลี่ยน
เป็นแสงแค่นั้นแต่จะไม่เห็น
ใช่กระจกตา ภาพมันเสีย
เป็นเงาเป็นภาพ
วันนี้
เพราะว่า
เราพาน้องมาดูตาแล้วก็คือไม่ได้
ตามันคงขี้เกียจมองแล้วมั้งไม่บอกเรื่องตาขี้เกียจไม่ได้
มันไม่ได้แล้ว ตอนนี้เรื่องตาน้องคือหมอช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
จากนั้นเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนนะคะหลังจากที่หมอปลาค่ะได้เสร็จสิ้นภารกิจช่วยเหลือชาวบ้านก็ทราบข่าวเรื่องน้องกอหญ้านะคะทำให้เสียใจมากๆนะคะโดยเพจหมอปลาช่วยด้วยค่ะได้มีการไลฟ์นาทีที่หมอปลานะคะกอดน้องกอหญ้าแล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหลพรากเป็นสายอยู่ตลอดเวลาเผยความรู้สึกนะคะว่าทำไมโลกใบนี้ถึงใจร้ายกับลูกสาวจังลูกมองไม่เห็นต้องอยู่ในโลกใบมืดไปตลอดชีวิตแล้วถ้าวันหนึ่งไม่มีพ่อหมอปลาแม่ฟ้าลูกจะอยู่อย่างไรถ้าพ่อกับแม่ตายไปก่อนลูกจะลำบากแน่อย่างไรก็ตามค่ะหมอปลานะคะยังคงให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลกอหญ้าให้ดีที่สุด
เมื่อวานพวกเราก็ร้องไห้กันตลอดอะ
หนูจะอยู่ยังไงอะหนูไม่เห็นอะไรเลยอะ
เมื่อวานตั้งแต่รู้หนูก็ร้องไห้ตลอดอะ
หนูจะอยู่ยังไงลูก ฮะ ย่า ทำไมหนูโลกใจร้ายกับหนูจังเลยอะ แต่ถ้าไม่มีพ่อหนูจะอยู่ยังไงเนี่ยก็จะให้เวลาหนูมากที่สุดเท่าที่พ่อให้ได้นะ แต่ถ้าพ่อกับแม่ตายก่อนหนูหนูจะอยู่ยังไงลูกเนี่ย ฮะ หนูจะอยู่ยังไง
เขา ไม่รู้เลยไม่รู้อะไรเลยแค่เขาสัมผัสแล้วเขาได้รู้ว่าน้ำเสียงเนี่ยมันทำให้เขาอบอุ่น แล้วก็ มืออันเนี้ยปกป้องเขาได้เขาจะเรียนรู้แบบนั้นมากกว่าแล้วก็ เขา คือ เขาแยกออกว่าเสียงไหนคือคนที่ปกป้องเขาได้และรักเขาไหนพ่อไหนแม่แค่นั้นเอง
พ่อจะดูแลหนูให้ดีที่สุดนะลูกนะ หนูต้องตายก่อนพ่อนะถ้าพ่อตายก่อนหนูหนูอยู่ลำบากแน่
หนูคุยกับเขาก็คือว่าเราจะเป็นดวงตาและเป็นไม้เท้าให้เขานะไม่ต้องกลัวว่าหนูไปทางไหนหนูจะเดินไม่ได้หรือจะเกาะใครไม่ได้ หนูมีทั้งไม้เท้าหนูมีดวงตา หนูจะรู้ทุกอย่างเท่าที่คนปกติจะรู้ได้แม่จะทำให้ดีที่สุดไม่รู้จะพูดยังไงอะ เอาเป็นว่าน้ำตาคือคำตอบพอน้ำตาเป็นคนอธิบายได้ทุกอย่างมันทดแทนคำพูดทั้งหมดมันพูดไม่ได้ไง มันไม่รู้จะพูดยังไง
ในห้องที่พ่อกับแม่จะสร้างให้หนูหนูจะรู้นะว่าสวยแค่ไหนลูก ฮะ
กำลังจะทำห้องให้เขาแบบทำห้องใหม่อยู่ด้วยกัน คิดว่าเขาอะ คงจะมองเห็นในวันเมื่อวานนี้แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นกันก้าวแล้วก็กำลังจะทำห้องใหม่
ทำไม่ได้เลย
เขารู้เพียงว่าเสียงของเราปกป้องเขาได้และอบอุ่นบอกว่าถ้ามีคนบริจาคดวงตาจะสามารถทำให้น้องมองเห็นได้ไหมเส้นประสาท ตาน้องฟอ ก็ ไม่ได้ค่ะ
ขณะที่ไลฟ์ดังกล่าวของหมอปลาค่ะก็มีคนเข้าไปดูสูงถึง 1.8 ล้านนะคะและมีคนแสดงความเห็นมากกว่า 8.7 พันค่ะท่านผู้ชมซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวของหมอปลาทีมงานน้องกอหญ้าและคุณเกตีนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีอีกคลิปนะคะที่หมอปลาได้โอบกอดน้องกอหญ้าทั้งน้ำตานะคะพร้อมกับแคปชั่นว่ารักที่สุดน้องกอหญ้าซึ่งในคลิปนะคะมีเสียงของคุณน้ำฟ้าสะอื้นร่ำไห้ค่ะและพูดว่าแม่จะทำให้ดีที่สุดน้องมาทำให้พวกเรายิ้มได้และมีความสุขแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ
แม่จะทำให้ดีที่สุด ไม่ยอมหันกลับมาเลยกอด ตอนนี้ก็อยากขอกำลังใจพ่อพ่อแม่แม่เป็นกำลังใจให้น้องกอหญ้า ให้น้องมีความสุขที่สุด ที่น้องอยู่ ด้วยกันนานๆ น้องมาให้พวกเรายิ้มได้แล้วมีความสุขเท่านี้ก็โอเคแล้วค่ะ ใช่สุบอกพ่อใหญ่เลยแต่ละคนบอก ต้องขออนุญาตเมื่อกี้แอบพอเข้ามาพี่คะกำลังพูดเอ้าสามีร้องไห้ก็เลยแบบไหนๆก็ไหนๆบอกจะบอกว่าคนที่ร้องไห้ไม่ใช่แค่หนูคนเดียวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโกตอง แฟนโกตองเมียโกตองคือคุณเจี๊ยบแล้วก็ป้าย่า แม่เขา
ท่านผู้ชมคะอย่างไรก็ตามค่ะทาง TOP DARA ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับน้องกอหญ้าคุณเกตีคุณแม่แท้ๆและหมอปลากับคุณน้ำฟ้าด้วยนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ ยังไม่หมดจ้าอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ